สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอนโรคนอนหลับ เราไปฟังกันเลยนะคะ นิกรการุณวงศ์นอนหลับไป3 วันแล้ว ตอนแรกไม่มีใครห่วงใยเขาเท่าใดนัก แต่แล้วทุกคนก็รู้สึกห่วงนิกรไปตามกัน เมื่อด็อกเตอร์ดิเรกได้เข้ามาเยี่ยมและตรวจดูอาการของนิกรในตอนเย็นวันนั้น ท่ามกลางญาติมิตรพร้อมพรั่ง ด็อกเตอร์ดิเรกใช้เครื่องฟังหัวใจตรวจดูหัวใจนิกร เมื่อเขาถอดสายยางออกจากหู ทุกคนแลเห็นใบหน้าดิเรกซีดเผือดผิดปกติ ไอ้กรเป็นยังไงบ้าง เจ้าคุณปัญจนึกกล่าวถามอย่างร้อนรน ด็อกเตอร์ดิเรกไม่ยอมตอบคำถาม เขายกมือจับข้อมือด้านซ้ายของนิกรสักครู่ก็ปล่อยมือออก หมอ หมอคะ ประภัยร้องลั่น กรตายแล้วหรือคะนี่ ดิเรกฝืนยิ้ม ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ คนที่หัวใจหยุดและชีพจรไม่ทำงาน หมายความว่าเขาตายแล้ว ประภัยกับคุณหญิงวาดร้องไห้โฮ เสียงวนปราดเข้ามากระชากตัวด็อกเตอร์ดิเรกให้ลุกขึ้นยืน ช่วยไอ้กรสิโว้ยหมอ อย่าลืมว่าไอ้กรเป็นเพื่อนเรานะ แกจะทำเฉยอยู่ทำไม นายพลดิเรกส่ายหน้า สายเสียแล้ว แกจะให้ช่วยยังไงล่ะ ทำให้มันฟื้นขึ้นมาสิโว้ย อย่างน้อยก็ให้มันฟื้นขึ้นมาในสภาพผีดิบ คือใช้ไฟฟ้าชุบมัน โน ไอทำไม่ได้ ปล่อยให้มันนอนอย่างนี้อีกคืนหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ตัวมันแข็งก็ติดต่อสัปเหร่อได้ ทุกคนน่าเศร้าไปตามกัน เจ้าคุณปัญจนึกกล่าวกับพลด้วยเสียงสั่นเครือเล็กน้อย อายังไม่เชื่อว่าไอ้กรตายหรอกพล แต่หัวใจและชีพจรมันหยุดทำงานแล้วนี่ครับคุณอา ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ไอ้กรมันเล่ห์เหลี่ยมมาก มันอาจจะบังคับให้หัวใจและชีพจรของมันหยุดทำงานเพียงชั่วขณะก็ได้ มันจะได้นอนสบายโดยไม่มีใครมารบกวนหรือยุ่งกับมัน เสียงพึมพำดังขึ้นทั่วห้อง ด็อกเตอร์ดิเรกล้วงกระเป๋าหยิบซองธนบัตรขึ้นมา นบแลเห็นเข้าก็กล่าวขึ้นด้วยความดีใจ แจกเงินพวกเราหรือครับนะหมอ ด็อกเตอร์ดิเรกสะดุ้งโหยง ใครบอกแกล่ะน้าจะตรวจดูดวงของพ่อแกโว้ย นายพลดิเรกดึงกระดาษแข็งสีขาวแผ่นหนึ่งออกมาจากช่องกระเป๋าเงินของเขา กระดาษแผ่นนี้คือดวงของนิกรนั่นเองซึ่งพระอาจารย์องค์หนึ่งเป็นผู้ผูกดวงให้ และนิกรมอบให้ดิเรกเก็บรักษาไว้ให้เขา ภายในห้องเงียบกริบ ทุกคนจ้องมองดูดิเรกเป็นตาเดียว นายแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ตรวจดูดวงของนิกรในกระดาษแข็ง และนับนิ้วมือของเขา พลางทำปากขมุบขมิบ สักครู่เขาก็กล่าวกับประภัยด้วยเสียงแผ่วเบา ชะตาไอ้กรดวงจู่เต็มทนจวนจะขาดมิขาดแลอยู่แล้วครับ ประภัยทำหน้าฉงน นั่นนะสิครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันรู้แต่ว่าดวงไอ้กรตอนนี้แย่หน่อยถ้าไม่ตายก็จวนไป หรือคะถ้าอย่างนั้นไผ่จะได้รีบซื้อผ้าดำมาให้ช่างตัดกระโปรงสัก10 ชุดเตรียมแต่งไว้ทุกกรโธ่อยู่กันมานมนานต้องมาตายจากกันคราวนี้แล้วนี่เราจะเอาศพไปไว้วัดไหนดีล่ะคะ นายพลดิเรกกลืนน้ำลายเอื้อก อย่าเพิ่งคิดมากเลยครับปล่อยให้มันนอนอีกสักคืนถ้าพรุ่งนี้ตัวแข็งอยู่ในสภาพคนตายเราค่อยคิดกันเรื่องศพของมันหรือไม่ก็ถามตัวมันดูว่าจะให้เราเอาศพมันไปไว้ที่ไหน กิมหงวนทรุดลงนั่งบนเตียงนิกรแล้วยกมือขวาตบหน้านิกร 2-3 ทีติดกันเฮ้ยแกตายหรือยังวะไอ้กร ยังวะเสียงนิกรตอบเบาๆ ทุกคนถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมๆกันราวกับนัดกันไว้ อาเซียยิ้มออกมาได้เอื้อมมือเขย่าร่างนิกรเพื่อนเกลอของเขา ลุกขึ้นเสียทีสิโว้ยแกหลับมาตั้ง3 วันแล้วรู้ไหมว่าพวกเราเป็นห่วงแกถ้าแกไม่รีบตื่นเราจะเรียกสัปเหร่อเอาโลงมาใส่แกไปวัดนะโว้ย ดี นิกรพูดออกมาคำหนึ่ง นายพลดิเรกแปลกใจอย่างยิ่งเขาฉุดกิมหงวนลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า กันงงไปหมดแล้วชีพจรและหัวใจไอ้กรไม่ทำงานแต่ทำไมมันถึงพูดได้ หรือมันตายแล้วและพูดออกมาแบบผีดิบ อาเสียสะดุ้งเล็กน้อย อาจจะเป็นไปได้โว้ยเสียงที่พูดไม่เหมือนเสียงไอ้กรฟังดูห้าวๆอย่างไงชอบกลถ้ามันเป็นผีดิบเราต้องช่วยกันบอมมันให้อยู่ก่อนที่มันจะอาละวาด ด็อกเตอร์ดิเรกดึงเครื่องฟังหัวใจออกมาจากกระเป๋าเสื้อหมอ แล้วทรุดตัวลงนั่งบนเตียงนิกร เขาเอื้อมมือจับข้อมือข้างขวาของนิกรทันทีเพื่อตรวจชีพจร เต้นหรือเปล่าหมอ พลถาม ไม่เต้นโว้ย งั้นเหรอ ลองฟังหัวใจมันสิ ถ้าหัวใจหยุดทำงานก็หมายความว่าไอ้กรตายแน่ ด็อกเตอร์ดิเรกยื่นสายฟังหัวใจจ่อลงที่หน้าอกเบื้องซ้ายของนิกร แล้วตั้งใจฟังเสียงหัวใจเต้น ตอนนี้นี่เองเสี่ยตีกระซิบบอกนบเบาๆ อากรเท่งถึงแน่ๆกันได้กลิ่นเหม็นเน่า ฮะ นบร้องลั่น ยังไม่ขึ้นทำไมถึงเน่า ก็มันเน่าข้างใน เสี่ยตีกระซิบเสียงหนักๆ ด็อกเตอร์ดิเรกหน้าเสียเมื่อไม่ได้ยินเสียงหัวใจของนิกรเต้นแม้แต่ตุ๊บเดียว เขาดึงสายฟังออกจากหูทั้งสองข้าง และนั่งนิ่งเฉยจ้องตาเขม็งมองดูนิกร ซึ่งนอนนิ่งอยู่บนเตียงในท่านอนหงายเช่นนี้มา3 วันแล้ว โดยไม่เปลี่ยนท่า ในตาทั้งสองข้างลืมเล็กน้อย มือทั้งสองข้างกำแน่น และแล้วนายพลดิเรกก็เงยหน้าขึ้นมองดูคณะพรรคของเขา ไอ้กรตายแหง คุณหญิงวาดกับประภัยและนันทาต่างร้องไห้โฮขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้ประภาและนวลละออดร้องไห้ไม่ได้ เมื่อด็อกเตอร์ดิเรกยืนยันเช่นนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอีก นิกรตายเสียแล้วจากโรคนอนหลับ นบเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ด็อกเตอร์ดิเรกแล้วถามด้วยเสียงสั่นเครือเล็กน้อย พ่อผมตายจริงๆหรือครับนี่ อะไรตายแน่ แล้วทำไมเมื่อกี้นี้พูดกับลุงกิมหงวนได้ล่ะครับ พูดแบบผีดิบนะสิโว้ย ตามปกติพ่อแกเป็นคนขี้เล่น เมื่อตายไปแล้วนิสัยขี้เล่นก็ยังอยู่ ไม่เชื่อแกลองถามมันดูสิ มันอาจจะพูดอะไรกับแกก็ได้ นบน้ำตาคลอหน่วย เขามองดูพ่อของเขาแล้วร้องขึ้นดังๆ พ่อครับ พ่อตายหรือเปล่า ปุโธโว้ย นิกรเอตโรทำให้ใครต่อใครถอยกรูไปตามกัน แล้วนิกรก็ลืมตาขึ้นมองดูโลก พลุนพลันลุกขึ้นนั่ง พ่อยังไม่ตายโว้ยไอ้นบ นบยิ้มออกมาได้ พ่อฟื้นแล้วชโย นิกรจุปากขมวดคิ้วนิ่วหน้า ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนมาวุ่นวายกับฉันทำไม ฉันต้องการนอนหลับพักผ่อน ถึงฉันตายไปเพราะนอนหลับ ฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน พับผ่า จะนอนให้สบายเสียหน่อย มีคนมากวนทั้งวัน วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา โรคนอนหลับมันก็เป็นอย่างนี้ ช่างไม่เข้าใจกันบ้างเลย ไอ้หอกนี่ก็เป็นหมอเสียเปล่า ดันบอกได้ว่าหัวใจและชีพจรของกันหยุด เจ้าคุณปัญจนึกพยักหน้ากับนบ เป็นยังไงตาบอกแล้วว่าพ่อแกน่ะมันมะกอกสามตะกร้าเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเห็นหรือยังแล้วว่ามันไม่ได้เป็นอะไร นอกจากเป็นโรคขี้เกียจนอนหลับมาตั้ง3 วัน 3 คืนโดยไม่ยอมลุกขึ้นมากินข้าวอาบน้ำหรือทำอะไรเลย นิกรผุดลุกขึ้นยืนและมองดูญาติมิตรลูกเมียวงศาคณาญาติของเขาด้วยความไม่พอใจ ทุกคนอย่ามายุ่งกับผมหน่อยเลยครับโรคของผมไม่ต้องรักษาและไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นผมจะนอนสัก10 วันแล้วผมก็หายเอง พูดจบนิกรก็พาตัวออกไปทางประตูห้อง แกจะไปไหนไอ้กร คุณหญิงวาดร้องถาม นิกรหันมาตอบคุณหญิงวาดผมจะไปนอนที่ห้องไอ้แห้วที่เรือนพักคนใช้ครับจะได้ไม่มีใครตามไปรบกวนผมรำคาญจะเป็นบ้าอยู่แล้ว พลว่า นอนที่นี่ก็ได้ไอ้กรไม่ต้องไปนอนที่เรือนคนใช้หรอก นิกรค้อนประหลำประเลือก อย่าวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นหน่อยเลยน่าไอ้พลกันจะเป็นหรือจะตายก็ไม่ได้หนักกบาลแกสักนิด ประภัยเดินเข้าไปหานิกรและยกมือจับแขนเขา ไม่ต้องไปนอนที่ห้องเจ้าแห้วหรอกค่ะนอนที่นี่เถอะไม่มีใครรบกวนอีกแล้วเชิญนอนกินเมืองให้สบายพ่อคนขยัน นิกรอมยิ้มแล้วเคี้ยวปากจับจับ ก่อนไม่สบายจริงๆภัยก่อนเป็นโรคนอนหลับมันอยากจะนอนตะพืด กำลังหลับใครเข้ามาคุยในห้องก็ได้ยินแต่ไม่อยากลืมตาขึ้นดู ประภัยประคองเขามาที่เตียงนอน นอนเสียสิคะนอนให้สบายหลับไปเลยไม่ต้องขึ้นมาอีกก็ได้ภัยจะได้สบายใจ นิกรนั่งลงบนเตียงของเขาอ้าปากหาวเสียงลั่นแล้วเอนตัวลงนอนหงายพอหัวถึงหมอนได้สักครู่ก็กรนเสียงสนั่นหวั่นไหว คุณหญิงว่าต่อว่าด็อกเตอร์ดิเรกทันที ไหนเธอว่าไอ้กรตายยังไงล่ะ ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มแห้งๆ ผมอธิบายไม่ถูกครับคุณอาชีพจรและหัวใจมันหยุดทำงานจริงๆครับไอ้กรอาจจะมีพลังจิตหรือจิตตานุภาพสามารถบังคับหัวใจและชีพจรให้หยุดทำงานชั่วขณะก็เป็นได้ คราวนี้คุณหญิงวาดเห็นพ้องด้วย นั่นน่ะสิคนที่ไม่เต็มเต็งครึ่งบ้าครึ่งบออย่างไอ้กรมักจะมีอะไรแปลกๆทำให้พวกเราตื่นเต้นตกใจกันเสมอ แล้วนี่จะเอาอย่างไรปล่อยให้มันนอนสบายอย่างนี้อย่างนั้นหรือ ออไรปล่อยมันตามเรื่องเถิดครับผมคิดว่าไอ้กรคงได้รับเชื้อนอนหลับเหมือนกันแต่คงไม่มากนักเท่าที่ผมเห็นมาคนไข้ที่เป็นโรคนอนหลับจะนอนหลับสนิทอยู่หลายวันโดยไม่รู้สึกตัวเลยแต่อาการไอ้กรมันเหมือนกับแกล้งทำอย่างไรก็ตามมนุษย์ทั่วๆไปแล้วไม่มีใครนอนหลับอยู่ได้ตั้ง3วัน3คืนหรอกครับ นอกจากเป็นโรคนอนหลับซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ทุกคนโล่งใจแล้วต่างพากันทยอยออกไปจากห้องของนิกร คงเหลือประภัยอยู่กับนิกรตามลำพังซึ่งประภัยก็ไม่ได้ห่วงใยอะไรนัก ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งตรงกับวันเสาร์ขณะที่พลกับด็อกเตอร์ดิเรกเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้หลังบ้านพัชราภรณ์ในเวลา 7 นาฬิกาเศษสองสหายได้ยินเสียงคุณหญิงวาดร้องตะโกนเรียกที่เฉลียงหลังตึกชั้นบน พลเอ้ยพ่อดิเรกเร็วขึ้นมาข้างบนเร็วๆพ่อหงวนเป็นโรคนอนหลับไปอีกคนหนึ่งแล้ว สองสหายต่างเงยหน้ามองดูคุณหญิงวาด แล้วพลก็กล่าวกับนายพลดิเรกอย่างขบขัน ว่าอย่างไงหมอโรคนอนหลับระบาดในบ้านเราเสียแล้วไม่ช้าพวกเราและคนในบ้านคงนอนหลับหมดเปิดโอกาสให้พวกคนร้ายเข้ามาขนข้าวขนของในบ้านเราเอาไปตามใจชอบ ด็อกเตอร์ดิเรกขมวดคิ้วเข้าหากัน ในซอยใหญ่ตรงข้ามบ้านเราเป็นโรคนอนหลับกันเกือบทั้งบ้านเชื้อไวรัสคงแพร่หลายอยู่แถวนี้ กันเห็นจะต้องเสียเวลาค้นหายาฉีดสำหรับรักษาและป้องกันโรคนอนหลับไปบนตึกเถอะเพื่อนไอ้กรหลับไม่ตื่นไปคนหนึ่งแล้วไอ้หงวนเกิดเป็นขึ้นมาอีกคนความจริงมันเป็นโรคที่ร้ายแรงมีอันตรายถึงชีวิต ที่ญี่ปุ่นมีคนตายด้วยโรคนี้นับพันคนแล้วที่เกาหลีก็มีแต่เชื้อโรคและอาการไม่เหมือนกัน ที่ห้องนอนของอาเซียกิมหงวน สี่นางกับเจ้าคุณปัญจนึกและคุณหญิงวาดกำลังช่วยกันร้องเรียกปลุกเขย่าร่างของอาเซียซึ่งกำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงของเขา เมื่อด็อกเตอร์ดิเรกพาพลเข้ามาในห้องคุณหญิงวาดก็ร้องขึ้นดังๆ ช่วยหน่อยพ่อดิเรกพ่อหงวนเป็นโรคนอนหลับไปอีกคนหนึ่งแล้วเจ้าคุณท่านนึกว่าแกล้งทำเป็นหลับเอาน้ำราดหน้าตั้งแก้วยังไม่รู้สึกตัว อาใช้ให้ไอ้แห้วไปตามพ่อนึกกับพวกหลานๆมาแล้ว นายพลดิเลกเดินเข้ามานั่งลงบนเตียงนอนข้างกิมหงวน แล้วเอื้อมมือจับชีพจรอาเซีย ชีพจรยังเต้นอยู่ครับแต่เต้นช้ามาก นายพลดิเรกพูดยิ้มยิ้มและพยายามเขย่าตัวอาเซียพลางร้องเรียกให้รู้ตัวหงวนโว้ยไอ้หงวนเจ้าสัวกิมเบ้ อะไม่ยักตื่น ประภัยว่า ลองจี้บั้นเอวดูสิคะหมอตามธรรมดาอาเซียแกขี้จักกะจี้ถ้าแกทนได้ก็หมายความว่าแกเป็นโรคนอนหลับจริงๆด็อกเตอร์ดิเลกยกมือสองข้างจี้บั้นเอวเสียงวนทันทีแต่อาเซียนอนนิ่งเฉยและนอนแบบเดียวกับนิกรเผยอหนังตาขึ้นเล็กน้อยมือทั้งสองกำหมัดแน่น ดิเลกดึงตัวกิมหงวนให้ลุกขึ้นนั่งแต่แล้วอาเซียก็หงายหลังลงนอนหงายเหยียดยาวหลับต่อไป เจ้าเฮลพาตัวเดินเข้ามาในห้องอย่างร้อนรนแล้วรายงานให้คุณหญิงว่าทราบ รับประทานคุณพนัสคุณนบคุณสมนึกและคุณดำรงเพิ่งตื่นนอนครับคุณสมนึกบอกว่าแกไม่ได้เป็นหมอครับช่วยอะไรไม่ได้ คุณหญิงวาดเม้มปากแน่น เป็นอย่างนั้นไปลูกสมัยนี้เจริญขึ้นให้คนไปตามบอกว่าพ่อแม่ไม่สบายกลับตอบว่าไม่ใช่หมอช่วยอะไรไม่ได้รู้อย่างนี้เมื่อตอนมันนอนแบเบาะตัวเท่าลูกหนูบอกให้ยายนวลเอานมอุดจมูกให้ตายเสียรู้แล้วรู้รอดไป นวลละอออดหัวเราะไม่ได้ พ่อนึกแกทานนมกระป๋องค่ะไม่ได้ทานนมนวลหรอกค่ะคุณอา ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะด็อกเตอร์ดิเลกก้มลงฟังหัวใจของอาเซียเขารู้สึกว่าหัวใจเต้นช้ากว่าปกติไม่สม่ำเสมอกัน ในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นและเดินไปหานวลละออ ไอ้หงวนเป็นโรคนอนหลับจริงๆครับและมีอาการมากกว่าไอ้กร แล้วจะทำอย่างไรล่ะคะ ด็อกเตอร์ดิเลกนิ่งอึ้งไปสักครู่ โรคนอนหลับถ้าปล่อยให้หลับไปเรื่อยอาจจะตายได้ครับคุณต้องให้อยู่ในความดูแลของหมอและพยาบาลอย่างใกล้ชิด เราจะทิ้งไว้ที่บ้านไม่ได้เพราะถ้าไอ้หงวนกับไอ้กรเกิดตายขึ้นมาพวกเราจะต้องกลัวผีมันซึ่งอย่างไรเสียไอ้กรหรือไอ้หงวนต้องมาหลอกพวกเราแน่ๆนวลละออฝืนยิ้ม นั่นนะสิคะ หมอกำลังจะแนะนำให้ดิฉันกับคุณภัยส่งเฮียกับคุณนิกรไปไว้โรงพยาบาลใช่ไหมคะ อ๋อไร แต่ไม่จำเป็นต้องส่งไปอยู่โรงพยาบาลหรอกครับ ส่งไปรักษาตัวที่ดิเลกคลินิกดีกว่า พวกหมอลูกศิษย์ของผมที่ประจำอยู่คลินิกล้วนแต่เป็นหมอชั้นดีทั้งนั้น รับรักษาคนไข้และเหมาทำศพคนไข้เสร็จเรียบร้อยในราคาเยา ถ้าไอ้หงวนกับไอ้กรไปรักษาตัวอยู่ที่คลินิกของผม อย่างช้า10 วันก็จะหายเป็นปกติ และระหว่างนี้ผมจะได้ค้นคว้าหาวิธีปราบและป้องกันโรคนอนหลับด้วย ตอนนี้กำลังระบาดทั่วกรุงเทพ วานนี้แม่ของพยาบาลที่คลินิกผมคนหนึ่งป่วยเป็นโรคนอนหลับ อยู่ดีๆหลับผลอยไปปลุกไม่ตื่นแบบเดียวกับไอ้หงวน คุณหญิงวาดกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ส่งเจ้าสองคนนี้ไปอยู่คลินิกของเธอก็ดีเหมือนกันพ่อดิเลก อย่าให้เจ็บตายอยู่ในบ้านเลย น่ากลัวออก ถ้าจะตายก็ไปตายที่อื่น พวกเราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ นิกรหลับไป5 วันแล้วนะ มันอาจจะตายใน 2-3 วันนี้ก็ได้ เจ้าคุณปัญจนึกยกมือปิดปากหาว ประภามองดูหน้าท่านแล้วพูดเบาๆ หาวนอนหรือคะคุณพ่อ เอ คุณพ่อเป็นโรคนอนหลับอีกคนกระมังคะ ท่านเจ้าคุณสะดุ้งโหยงรีบปฏิเสธทันที เปล่าโว้ย เมื่อคืนพ่อทำงานอยู่ดึกมาก ได้นอนเพียง 3-4 ชั่วโมงเท่านั้น มีการปรึกษาหารือกันระหว่างด็อกเตอร์ดิเลกกับนวลละออและประไพ ในที่สุดสองนางก็เห็นพ้องด้วยที่จะส่งกิมหงวนกับนิกรไปรักษาตัวที่ดิเลกคลินิก ซึ่งจะให้เจ้าแห้วทำหน้าที่เฝ้าไข้ ตอนสายวันนั้นเอง พลกับดิเลกช่วยกันนำตัวนิกรกับกิมหงวนบรรทุกรถตรวจการไปส่งดิเลกคลินิก สองสหายนอนหลับอยู่ในรถตลอดเวลา และหลับสนิทเหมือนคนตาย ในหน้าที่ของคนเฝ้าไข้ เจ้าเฮลอึดอัดใจเต็มทนที่เขาจะต้องนั่งแกรวอยู่ในห้องคนไข้ ท่ามกลางความสงบเงียบของดิเลกคลินิก เขาไม่มีงานอะไรต้องทำนอกจากนั่งมองดูเสี่ยกิมหงวนกับนิกรที่นอนหลับอยู่บนเตียงใกล้ๆกัน และกรนแข่งกัน นิกรกรนเสียงสูงและอาเซียกรนเสียงห้าว